สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกบมฐานวันนี้ mm. ก็ยังของนำมาปฏิบัติทาของท่านบูเทาเมื่อเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางการปฏิบัติและการทรงกำลังใจแต,แต่ว่าประดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าพระโยคาวาจรทุกท่านอย่าลืมคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิ เรื่องการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินี่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแล้วก็จริโกประการใคร่ควนไว้เสมอจงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้นิวรนนี่อันดับต้นอันดับต้นถ้าเรายอมแพ้นิวรนเราก็ไม่สามารถจะทรงฌานได้ นั่นก็จงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้กิเลสถ้าเรายอมแพ้กิเลสแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้คุณธรรมที่เป็นเครื่องบำรุงใจดูตัวอย่างท่านมหาบาลที่ผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ <c oughs> ใช้กำลังใจส่วนนี้ให้เหมือนท่านจงคิดว่าท่านเป็นครวัต ท่านเป็นกุฎุมพีหรือว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มากท่านยังสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้แล้วก็เราถ้าจะกล่าวกันไปก็ดูว่าท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วเนื้อว่าท่านมีรูปร่างลักษณะอย่างไรมีอาการสามสิบสามหรือสามสิบห้าความจริงท่านก็มีอาการสามสิบสองเป็นร่างกายเท่าเรา เราก็มีอาการสามทิ้สองท่านกินข้าวเราก็กินข้าวท่านเป็นคนเราก็เป็นคนแต่ถ้าหากว่าท่านเป็นคนดีได้เราเป็นคนดีไม่ได้มันก็เร็วเกินไปนี่ขอท่านหลายตั้งใจฟังเรื่องของท่านแล้วก็จะนำไปเอาไปนำมาไปประพฤติปฏิบัติด,ด้วยสําหรับปฏิบัตของท่านพเท่า แต่ความจริงมีหลายคนเดาว่าเป็นเรื่องคนนั้นเดาว่าเป็นเรื่องคนนี้นี่ความจริงไม่เป็นใช่เรื่องของคนคนเดียวมันเรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เอาจริงาจจังในอนาณาในอดีตที่ใกล้ปัจจุบันนั่นเอง <c oughs> อดีตแต่ว่าใกล้ปัจจุบันไม่ใช่อดีตนานมาแล้วทิ้งชาติก่อน สำหรับ,บปฏิบัติธรของผู้เท่าตอนนี้เราก็มาพูดถึงว่าตอนที่ท่านกลับวัเพื่อนที่ปฏิบัติปรารถนาสาวกภูมินั่นก็รับฟังจากหลวงพ่อเน,นียมมาแล้วแล้วก็มาซ้อมกับฏเชา้าท่านว่าจารย์เก่าเนืนเดินท่องเที่ยวไปหามันดาพระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษที่เรียกกันว่าพระาราน แต่ว่าสมัยนั้นเราก็ไม่ทราบกันว่าพระอรหันต์เพราะไม่มีใครปิดป้ายไว้ที่หน้าวัดแล้วก็ไม่ปิดป้ายไว้ที่หน้าอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่ความจริงท่านเป็นผู้หมดกิเลสแล้วตามที่เขาทราบกันตอนหลังเพราะนั้นว่าพระสมัยนั้นท่านปิดกันท่านเก็บดีของท่านไว้เป็นเครื่องทรงความดี <c oughs> ไม่เจ้าดีมาที่วางกลางถนนให้คนเหยียบเล่นเมื่อศึกษามาหลายอาจารย์กี่ร้อกี่สิบอาจารย์ก็ตามพูดเหมือนกันหมดไม่รับการยืนยันมาเหมือนกันกำลังใจก็มีท่านกลับมาท่านก็ใช้สมาธิตั้งแต่ต้นถึงสมาบัติแปดถอยหลังมาทรงอภิญญาใช้มโนวิธิความจริง ท่านมีปัญญาใหญ่แต่ว่าใช้อภิญญาเล็กใช้มนโนวิจิิท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆที่ท่านเคยได้ฟังราชนีพูดไวในบันทึกเสียงตามนั้นนั่นแหละตามสายนั่นแหละแล้วก็ไปศึกษาต่อลงมาไม่ที่สุดภายในรมชาเพื่อนสองก็บรรลุมรคลเป็นอารหัตผล แต่คนในตำบลนั้นจะรู้จักพระอรหันต์ก็ไม่มีจะรู้จักท่านทั้งสามนี้ทั้วเป็นพระเจดีสักหน่อยก็ไม่ปรากฏมีแต่เขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิน่นได้เหตุนา,นานาประการนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสอยากจะไปอเวจีมหานรก เมื่อเขาต้องการอย่างนั้นก็ไม่ไรห้ามเขาได้สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านบู้เท่าผู้ปัญญาของต้นบันทึกท่านเล่าให้ฟังต่อว่ามาว่าสมัยนั้นท่านก็มุ่งหน้ามุงตาปรารถนาพุทธภะมูลทำทุกอย่างเพื่อความเพื่อรบรรลุมรคผลเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการกำลังใจมุ่นมั่นประกอบความดีหลายประการ รวมความว่าทุกอย่างที่คิดว่าดีตามที่ครูบาอาจารย์สอน <c oughs> คอาําว่าครูบาอาจารย์สอนนี่ก็หมายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาตามพระธรรมวินัยตามตำรับตาราบ้างตามคําสอนของพระอาจารย์บ้างตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้างทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่าง ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไรขอให้บรรดาพิสมนเลนด้วยกันมีความสุขขอให้ชาวบ,บ้านมีความสุขที่อยู่ที่อาศัยของตนปล่อยกรกรังกาแค่ว่าที่อยู่ที่อาศัยของบุคคลอื่นสร้างสร้างสมทําความสะอาดสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งภายในวัดของตนเองและก็ภายนนอกวัด อ่ได้ว่าบรรดาท่านพยโยคาวาจรทงหลายเนวันดาท่านพุทธบริษัทเพราะพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านาติโลกเกอ,อนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายเลยไม่มีในโลกไม่เป็นเรื่องจริงท่านไปสร้างความดีที่ไหนก็ถูกเขาด่าที่นั่น ถ้าเรื่องนี้บรรดาท่านหลายทำก็ทำปฏิบัติมาบ้างกระทบบ้างจนถือว่าเป็นเรื่องปกติสร้างบทที่หายการปรเรียนให้เขาสร้างเสนายการ,รเรียนให้เขาสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เขาสร้างความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมอะไรที่ไหนที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ความสุขของตนเองไม่ได้เคยคิด ิดอย่างเดียวว่าเรามุ่งมั่นเพื่อพระโพธิญาณเรามีความต้องการอย่างเดียวจะสร้างสรรค์บุคคลอื่นให้มีความสุขความลำบากแค่นี้ไม่มีความหมายต่อไปเราจะทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อพระโพธิญาณแล้วจว่าบรรดาท่านอย่างอาศัยทาอะไรให้กับคนที่มีกิเลส ถ้าเราจะหวังเอาดีกับคนที่มีกิเลสแล้วขอท่านหลายโปรดจำให้ดีจงอย่าคิดเพราะว่าคนที่มีกิเลสมีความมุ่งมั่นอยู่คือหนึ่งหวังประโยชน์ส่วนตนในตอนต้นถ้าใจช่วยเราเขาก็หวังผลตอบแทนถ้าผลตอบแทนตามความประสงค์ของเขาไม่ได้ไม่ช้าเขาเลิก แต่เขาไม่เลิกเปล่าเขาก็ชวนให้คนอื่นเลิกไปด้วยชวนให้คนอื่นเลิกไปก็ยังไม่พอยังไปแนะนํายุโยงส่งเสริมบุคคลอื่นไม่ร่วมมือในการปฏิบัติความดีท่านาพูท่าู้นี้ถ้าบ,บันทึกไว้ว่า,วาท่านโดนทั้งารวาสทั้งพระจึงกระทําในที่สุดระยะการผ่านไปใกล้จะยี่สิบพรรษา กล้จะครบหรือว,วินัยไม่กี่เดือนท่านก็นวันนั่งใครชควนดูว่าโอ๋หนอนี่เราตั้งใจทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนเพื่อเพิ่มพิสุสมมณเณรการสร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณประโยชน์ของคนทั่วไปไม่ใช่เฉพาะพระพ่อเนรนึก็ทําทเพื่อการสงเคร,ราะห์บรรดาพิสุสมมณเณรส่วนใหญ่ นเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่สำคัญหวังตั้งใจเขามีความสุขพระทั้งที่มีความรู้ดีในด้านปริยัติบ้านท่านก็มีศักดิ์ศรีสูงมียศมีตำแหน่งสูงต่างคนต่างก็รวมกันกินโตท่านช่วยกันประนาม หาทางกัง่แกล้งด้วยการทั้งปวงยกว่าทั้งตัวท่านเองท่านเคยเล่าทฟยฝัง,งว่าเคยคิดว่าคนประเภทนี้มันน่าจะเก็บอารมณ์ไว้ใต้ดินนั่นะดีกว่าแต่ขึ้นมามองดูตัวเห็นว่าผมพันเหลืองคลำดูหัวผมสั้นคลำดูคิว้วคิ้วไม่มี ก็มาตัดสินใจทีท,ทีว่าเมื่อเขาเลวเราจงอย่าเลวตอบท่านก็นั่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จตุสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าน่ะทรงดีแสนดีคนย่ดีเกินพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งพระองค์ทรง,งตัดก,กิเลสเป็นสมุทเฉตระหารเป็นพระอรหันต์ที่มีความสุข เมื่อพระองค์มีความสุขแล้วก็ต้องทนกับความเหนื่อยยากนอนกลางดินกินกลางทรายนอนในปา่านนอนในเขาข้าวที่จะฉันเข้าไปก็เลือกไม่ได้ทั้งๆที่ทพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สุกมาราชาถ้าไม่บวชจะมีความสุขแต่นี่ท่านสละสุขส่วนที่เป็นโลกิวิสัยมาสแสวงหาสุขเป็นโลกุตตรธรรม พระองค์จึงได้มีพระมหารุณาที่คุณสอนใครต่อใครโดยไม่มีสินจ้างรางวัลแต่ถึงกระนั้นเทวทัตซึ่งเป็นญาติการแท้แท้ก็ยังหาทางแกล้ง,ลงทำลายล้างพระองค์้วยการทั้งปวงมันเทบันดาประชาชนบางหมู่บางเหล่าหรือคาณาจารย์บางคณะหรือทุกคณะก็ตั้งใจทำลายท่าน้วยการทั้งปวงเหมือนกัน จะไปที่ไหนมีคนเขาด่าเขานินทาที่นั่นท่านจะไม่คิดว่าองค์สมเด็จพระพุทธกวันซึ่งเป็นพระพุทธบิดรถูกมาแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีก็ไม่ทรงท้อถอยกลับมุ่งมั่นสงเคราะห์บุคคลนั้นหลายให้มีความเข้าใจในเรื่องของความสุขและความทุกข์แล้วก็เรานี่ยังถูก ทำร้ายร่าถ้าถูกประทุร้ายได้วาจาได้การกันแกล้งจากบรรดาเพื่อนเป็สุสัมนในพระวัติที่เราสร้างสถานที่ให้อยู่อาศัยให้ปัจจัยเป็นเครื่องบริโภคมีความสุขที่เราถูกนี้ไม่ถึงพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าขนาดปนังมาคณิยาจ้างคนติดตามดา่าะไปเทศที่ไหนก็ยืนด่าที่นั่นเบญบาตท,ที่ไหนก็ด่าที่นั่น ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระพุทธกานก็ยังไม่ท้อถอยทําไมเราจรึงจะไปคิดทําลายล้างบุคคลประเภทนั้นท่าคิดต่อไปว่าคนชั่วไม่มีที่ไหนที่นั่นก็หาคนดีไม่ได้เพื่อต่างคนต่างมีความสุขไปแล้วขึ้นชีวสุขในปัจจุบันเป็นเครื่องพอก็ไม่แสวงหาความสุขยิ่งไปกว่านั้น จึงมาตัดสินใจว่าคนชั่วทั้งหลายเหล่านี้เป็นครูของเราที่องค์สมเด็จพระพูทมีพระภาาเจ้าทรงกล่าวว่านติโลกอนิมิโตคนไม่ถูกนินทานไม่มีในโลกเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็วางภาระไม่สนใจกับคำดา่าไม่สนใจกับคํานเสรสญ พยายามมุ่งมั่นทำความดีต่อไปแต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีความเบื่อหน่ายจุดหนึ่งคิดว่าชีวิตเดียวของเราเท่านี้โลกยังสร้างความทุกข์ให้แกเราขนาดนี้ถ้าหารับราตนานพระโพธิยานต่อไปก็จะต้องเกิดอีกกี่แสนกับก็ไม่ทราบ หมายความไม่รู้นี่มันจะเกิดอีกเกียสงไขยกับอีกี่แสงกลับแต่และกลับอาจจะเกิดหลายครั้งแต่และคราวก็จะถูกเรื่องราวแบบนี้นี่ท่าทางไม่ดีพระอุปชาบอกแล้วว่าหลังจากบทแล้วยี่สิบปีไปความปรารถนาทุกอย่างที่เธอตั้งใจไว้จะสำเร็จผลดังนั้นจึงคิดว่าการที่จะทำตน ให้ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่เป็นเรื่องขอลาพระโพธิญาณเมื่อจุดธูปจุดเทียนนมเัเสการพระรัตนาตรัยลาพระโพธิญาณในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่ามีพระลอยมณีอากาศมีฉับพันรังสีรัศมีเข้ามการพวยพุพ่พงออกเข้ามายืในในกล้ก็ทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใคร พระองค์ทรงแย้มพระโอดแล้วก็ตัดว่าสัมภเกสีเธอปราถนาพระพุทธญาณมามีเปอร์เซนต์เข้าไปตั้งแปดสิบเปอร์เซนแล้วถ้าเธอจะลาทําไมไม่ลาซึมันไหลยร้อยชาติมาแล้วถ้าอารมณ์สาวกกระพูมงของเธอเต็มแล้วเต็มมานานแล้วเวลานี้มันเลยเข้ามาแล้วจวนจะบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ ชาติที่จะเพิ่งเกิดต่อไปเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นทนไม่ได้เลยขอให้ทนต่อไปท่านบอกว่าพอฟังคำเท่านั้นใจก็อ่อนราถธนาพระโพธิญาณต่อไปมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามจริยาของพระโพธิสัตว์ไปอีกหนึ่งปีทนไม่ได้อีกโนบวดาพระบรรดาครวัตรลุกรานเต็มทีอ้าวลาใหม่ ท่านก็ตรัสอย่างนั้นตั้งต้นกันใหม่ว่าไปอีกต่อมาในข้างหลังที่สุดที่ปรารถนาที่ไม่ต้องการพระโพธิยาน,นั่นก็คืองานของคณะสงฆ์เกิดขึ้นในดินแดนแห่งหนึ่งที่เป็นความร้ายแรงที่สุดเพราะว่าพระภูทรงศักในเขตจังหวัดนั้นลุกรานพระภู้น้อย เข้าปล้นทรัพย์สินของวัดต่างๆโดยใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ยึดทรัพย์สินต่างๆของวัดต่างๆถ้าเจ้าวาดวัดไหนฝ่าฝืนก็สั่งถอดเสื้อบางสั่งพักบ้างจับศึกเสือบางทั้งทั้งที่ยาตัวไม่เต็มใจยาศึกเมื่อโดนกิจแบบนี้เข้ามองเห็นกิดมาโอหนอทำไมพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา จึงมีจริยาเลวอย่างนี้หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ในงานนั้นก็เป็นหน้าที่ส่วนเป็นหน้าที่โดยตรงจรึงหาทางสื่อสวนสอบสนเหตุต่างๆว่าพระที่ทำตนเป็นโจรท่านนี้ท่านเอาอำนาจมาจากไหน ลุกรายเขายึดทรัพย์สมบัติต่างๆของวัตถงหลายซึ่งเป็นของสงฆ์เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวซื้อขายจ่ายแจกทําแบบครวัิขุดกรุกระบังทํารายพระพุทธรูปซะบ้างทําทุกอย่างที่มันจะพึงได้มาเป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่มีโทษถูกฟ้องร้องเข้าไปเมื่อไรก็ปรากฏว่าท่านผู้นี้ได้รับยศเลื่อนยศเมื่อน,นั้น สืบไปสืบมาพบต้นตอใหญ่มีตำแหน่งใหญ่ในการบริหารคณะสงฆ์พอทราบกิจนี้จิตก็ตกลงกาลังใจตกคิดว่าปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่ได้แล้วที่องค์สมเด็จพระบทีตแก้วทรงยับยั้งนั่นเป็นความดี แต่เธอว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ประสบกับความชั่วขนาดนี้ถ้าต้องเกิดอีกเจ็ดครั้งมันไม่ยิ่งไปกว่าน,นี้แล้วนี่ชีวิตเดียวเท่านี้ยังทนไม่ไหวในขณะนั้นจึงได้ตั้งใจลาพระโพธิญาณต่อไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตัดสินใจเด็ดขาดทีแ่แม่องค์สมเด็จพระบรมโลกกน,นาถ จะเปล่งฉับพันใรังสีรัศมีอุปการปรากฏหน้าเฉพาะหน้าของท่านยกยงเพียงใดก็ตามท่านก็ไม่ยอมเมืาะว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวทนไม่ไหวถ้าพระเน่าอย่างนี้ชาตินี้ชาติเดียวไม่เป็นไรข้างหน้าถ้าไปพบพระเน่าแบบนี้อีกดีไม่ดีจะกลายเป็นสัตว์ในรกไปเพราะว่าท่านที่ปรารถนาพระพุทธญาณไม่มีโอกาสเป็นพระอรียเจ้ายังฆ่าคนได้ ยังทำอันตรายชีวิตเขาได้ถ้าบังเอิญนิสัยเก่ามันกลับมาเมื่อไร่เมื่อนั้นแหละก็หมายถึงว่าต้องเข้าคุกเข้าตารางกันเวลาตายก็จะลงอเวจีมหานรกขอลาไม่ขออยู่ต่อในเมื่อตั้งใจจริงๆท่านก็ไม่ขัดจึงได้มีพระพุทธรมรัตรว่าสำเพเกศีเอปรัตนนาพระโพธิยานมา แะ่นั้นเมื่อไรก็ต้องทํากิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีถ้ากิจนั้นหมดเมื่อไรจบเมื่อไรแล้วกิจส่วนตัวของเธอจบแล้วจงทํากิจของโพธิญาณต่อไปสิบสองปีภายในสิบสองปีนี้จะตายไม่ได้ก็แปลกใจนี่เป็นเขาเห็นเขาห้ามอยู่กันนี่เขาอยากให้ตายนี่ห้ามตายก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้เขาช่างเถอะ ระยะสิบสองปีดีกว่าเจ็ดชาติเพราะหนึ่งชาตินะั้นมันหลายสิบปีหลายร้อยปีถ้าไปเกิดต้นกลับก็เกิดเป็นกลับกับเอ้อเกิดว่าสัมภเกสีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกลางวันเธอจะมีกิจอะไรก็ตามกลางคืนไม่จะมีแขกคุยเด็กๆเจ้าจงละกิจนั้นเสียเมื่อถึงเวลาสี่ทุ่ม จงเลิกการติดต่อกับแขกเข้าทำกิจส่วนตัวให้ริงครัดในวันทของท่านได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสุนสวัสติว่าลาพุทธภูมิแล้วโอกาสที่จะมรรลุมรรคผลขั้นทนี่สุดจะมีไหมท่านบอกว่าตามกระแสขององค์สมเด็จพระจอมไตรยส่งกัดเมื่อเวลานี้เธอเทียบสตากตรง อารมณ์จิตเวลานี้เทียบสตากตุงคําว่าสตากตุงก็หมายความว่าต้องเกิดีีเจ็ดชาติคําว่าเจ็ดชาติในที่นี้หมายถึงว่าเป็นพระโสดาโสดาปฏิผลเบื้องตน้นพระโสดาบันบเป็นสามชั้นคือเอกวิชีอันดับสูงสุดจิตละเอียดที่สุดเกิดมันเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว <c oughs> โกลังโกละมีจิตระดับกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติ ชาติาคาตงเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ชาติก็เป็นว่ากิตเทียบเข้าพระโสดาบดิผลอันดับตนน้นยันนีกราบทูลองค์สมเด็จพระทศพลต่อไปว่าถ้าจะปฏิบัติไปแล้วกิจในพุทธศาสนาจะจบเมื่อไร่ตามภาพนิมิตของ,องค์สมเด็จพระจอมใจนี่พูดกันตามบันทึกของท่านผู้เท่า ไตงกล่าวว่าถ้าเธอขยันหมั่นเพียรดีใช้จิตให้พอเหมาะพอดีคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่ขยันภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถ้ากำลังใจของเธอย่อหย่อนเธอก็จะจบจิตของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเดือนที่ท่านบอกนั่นเป็น กโจนจะถึงเดือนกรกฎาคมเป็นประมาณกลางกลางเดือนมิถุนาก็เป็นว่าท่านดีใจคิดว่าปีนี้หรือปีหน้าก็ช่างปะไรถ้าเราจะมีโอกาสจบกิจพระพุทธศาสนาอย่างกับเพื่อนสองท่านอันนี้เป็นความดี ยึงงในรับปากพระองค์สมเด็ดปจปัญจนาสีว่าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้าบรรลุมรคนตามที่องค์สมเด็จก็ยะขอปฏิบัติตามพระพุทธดีกาทุกประการภายในดิบสองปีที่กล่าวนั้นจะไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพานจะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามทีจะขอสนองคุณองค์สมเด็ดจพัญจนาสีด้วยชีวิต หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิเกิทรงย้มพระโอษฐ์ว่าดีแล้วสัมภเกศีผลที่เธอมีความตั้งมนโนปฏิทานปรารถนาไว้จะไม่ช้าไปกว่านั้นตามที่กล่าวไว้ฉะนั้นนับันตนบันนี้เป็นต้นไปถือว่าเธอลาอยจากพุภูมูมิมีจริยาของสาวกภูมิต่อไปฉะนั้นเวลาสี่ทุ่มทุกคืนจงเข้าห้องนวัสก,การพระ ถ้าตั้งใจปฏิบัติตามกระแสะที่จะทรงตัดสั่งสอนด้วยพระองค์เองนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิบัติธตอนปลายของท่านพระเท่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าเห็นกําลังใจของท่านพระเท่าใช้กําลังใจอย่างไหนที่สามารถบรรลมุมรคนถึงที่สุดได้แต่ความจริงมรคลขั้นที่สุดขั้นอราตผลของท่าน ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีหน้าตามที่ได้กล่าวและก็ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีปัจจุบันที่ได้กล่าวเป็นการจบกิจเพีงแค่เดือนกรกฎาคมนั่นเองอาราบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะคุยกันนี้ก็หมดไปเสียแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงยึดปฏิบัติทาของท่านมาหา มาหาบานตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นปฏิบัติตนให้เข้าถึงมากถึงผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดและตามที่ท่านทัง้งหลายมุ่งหมายไว้ต่อที่นี้ไปขบันดาแหพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งอยู่ในอุิญาบทสีอย่างใดอย่างหนึ่งคือนั่งนอนยืนเดินตามความต้องการของท่านจนกว่าถึงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวด